สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำเทคนิคการทำด้ามจอบการเข้าด้ามจอบครับผม พอดีว่า ผมเอาจอบไปขุดดิน เอาจอบไปขุดดินแล้วจอบมัน สลักหรือว่าลิ่มมันหลุดครับผมมันก็หลวมผมก็เลยจะมาแต่งใหม่ ไหนๆก็จะมาทำด้ามจอบทำเข้าลิ่มใหม่ก็เลยมาถ่ายคลิปลงวิดีโอ YouTube เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนท่านใดกำลังดูวิธีการทำจอบหรือว่าการซ่อมด้ามจอบจะได้เอาไปเป็นเทคนิคนะครับ จอบที่เราซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตรหรือร้านวัสดุก่อสร้างก็เหมือนกันนะครับ ด้ามที่เขาทำสำเร็จรูปมา มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นด้าม เป็นด้านหัวจอบนะครับ ด้านหัวจอบเข้าด้านนี้ แล้วเราก็จะเอา ตัวจอบนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้ว มันก็จะเสมอพอดีกันกับ กระบอกหรือว่าเราเรียกว่าปอกของจอบแล้วกันครับ มันก็จะพอดีนะครับ แล้วเราก็จะตีลิ่มเข้าไปตรงรูบริเวณนี้นะครับ แต่ว่า ก่อนที่เราจะไปเรื่องของการทำลิ่มนะครับ ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนได้ดูตรงนี้ครับ บริเวณหัวจอบบริเวณด้ามจอบนะครับ ตรงหัวมันเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องใช้เหล็กตะไบแต่งเนื้อไม้ บากลงไปอีกนิดหนึ่งครับผม เพื่อให้ ในรูของจอบด้านที่เราจะสวมเข้าคือสวมเข้าด้านนี้นะครับ บริเวณนี้ครับมันจะเป็นคล้ายๆเป็นร่องลึกลงมา มันจะมาล็อก ไม่ให้ตัวจอบนะครับ มันหลุดออกจากด้ามนะครับ ลองดูเทียบกันครับ อันนี้เป็นด้ามจอบ แล้วก็นี่เป็นกระบอกหรือว่าเป็น ตัวปลอกของจอบแล้วกันครับ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ คิดดูว่าร่องที่บากลงถ้ามันไม่ได้ เท่ากันกับ ภายในรูของจอบนะครับ มันก็จะหลุดจะหลวมได้ง่าย ถึงเราจะทำลิ่มใหม่ มันก็จะหลุดนะครับ วันนี้ผมก็เลย จะแต่งไปจากของเดิมเขานี่แหละครับ จะแต่งบากลงไปตามร่องนี้นะครับ ใช้ตะไบแต่งนะครับ แต่ว่าด้านปลายเนี่ยจะไม่แต่ง จะแต่งให้มัน slope หรือว่าให้มันเป็นแนวระนาบลงมามาถึงรอย ข้อตรงนี้นะครับ ที่เป็นรอย สีดำๆสีม่วงๆ mark ไว้นะครับ อันนี้คือสีที่มันมาจากสี ในรูในกระบอกของจอบนะครับ ผมก็จะแต่งตามรอยนี้แหละครับ แล้วก็พอแต่งหัวด้ามจอบเสร็จแล้วก็จะทำลิ่มครับผมมาติดตามกันครับ อันดับแรกเลยครับ ก่อนที่ เราจะใช้ของมีคมจะทำงานไม้มันมีเสี้ยนมีคมจากเครื่องมือของเราต้องใส่ถุงมือก่อนครับ กันพลาดครับผมกันพลาดครับ ใส่ถุงมือแล้ว ใช้ตะไบครับ ตะไบนี้ผมจะใช้ด้านที่เป็นด้านแบนเรียบนะครับด้านที่เป็นโค้งเว้าสำหรับกินเนื้อไม้เนี่ยผมจะไม่ใช้เพราะว่าด้านนี้มันสำหรับแต่งเพื่อ เอาเนื้อไม้ทิ้งแต่ว่าถ้าจะแต่งให้มันเรียบหรือว่าแต่งให้มันงานละเอียดเราต้องเอาด้านท้องแบนครับผม แต่งกันเลยครับ อันดับแรกผมก็จะ ใช้ตะไบนะครับแต่งที่เป็นรอยสี ขอบนะครับที่เป็นรอยสีม่วงๆสีดำๆเหล่านี้ครับออกก่อนครับ พอแต่งขอบเหล่านี้ให้มันลึกลงไป แล้วก็จะแต่ง slope แถวนี้นะครับแต่ง slope ตามหัวไม้นะครับ พอแต่งได้ระดับที่ ตามรอยจอบตามสีที่เขา mark ไว้แล้ว ผมก็จะทำลิ่มครับผมมีอยู่2ขั้นตอนเท่านี้เองครับวันนี้ เอ้า นั่งไปนั่งมา เสือล่วงลงมาแต่เมื่อไหร่ จัดการแต่งกันเลยครับผม โอ้เดี๋ยวเราไปก่อนเดี๋ยวเราไปก่อน ช่วงการแต่งนี้ต้องพิถีพิถัน พอสมควรครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเรากดแรงไป มันก็จะกินเนื้อไม้ไปเกินความ เกินระยะที่เราต้องการให้จอบมันลงครับ แต่ถ้า ทำก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้เป็นงานละเอียดครับผม นี่ครับ สวยงาม น่าจะได้แล้วครับ เห็นไหมครับ น่าจะได้แล้ว ด้านนี้คือด้านที่เป็นด้านท้องที่เราจะตีลิ่มเข้าไปต้องเรียบนะครับ ต้องเรียบเสมอกันครับ ส่วนการแต่งเราแต่งเฉพาะด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ เนี่ยครับร่องแต่งเป็นร่องแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าดูด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามองดูด้านข้างเห็นไหมครับ จะมีรอยกลั่นอยู่ครับ รอยกลั่นที่จะให้เอาตัวจอบลง เอ้าคราวนี้ ทดลองเอา จอบสวมเข้าไปเลยครับ เข้าพอดีไหมครับ ลงร่องพอดีเป๊ะเลยครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าต้องเสมอกันด้วยนะครับ ไม้ต้องไม่โผล่มานะ แล้วก็ต้องไม่ยุบลึกเข้าไปให้มาเสมอกัน กับขอบของจอบพอดีพอดีครับผม เล็งหารูอยู่ครับผม ได้แล้วครับได้แล้ว ส่วนที่เป็นด้ามกับที่เป็น ตัว ขอบได้แล้วต่อไปก็ ทำลิ่มครับลิ่มผมก็ใช้เป็นไม้เนื้อแข็งครับผม ไม้เนื้อแข็งลิ่มที่จะตีเข้าไปก็ เอาเข้าไปเท่ากันกับความยาวของปลอก ของจอบนะครับ ผมก็จะวัดเผื่อไว้ให้เลยไปอีก สักประมาณ1 เซนครับผมประมาณนี้นะครับ จากการบากผมก็จะเริ่มบากจากส่วนที่ เลยจากปลายนิ้วผมไปครับในการบากผมก็จะบากจากส่วนปลายนิ้วนี้ slope ลงไปนะครับ จะบากแค่ด้านเดียวบากเฉพาะด้านที่ผมเอาปลายนิ้วชี้ไว้ ส่วนที่เป็นด้านท้องฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งนี้ผมจะไม่บากเพราะว่าจะให้มันสัมผัสกับส่วนที่เป็นไม้สัมผัสกับไม้นะครับส่วนนี้จะไม่บากเพราะต้องการให้มันสนิทกันแบบนี้ ส่วนที่บากก็จะบากฝั่งตรงข้ามที่ปลายนิ้วชี้ผมชี้อยู่นะครับ มาจัดการกันเลยครับผม mark ไว้สักหน่อยครับ ถ้าไม่ mark เดี๋ยวจะพลาดครับผม ต้อง mark ไว้ ช่วงการจับมีดก็ต้องระวังนะครับจับส่วนที่เป็นด้ามครับผมอย่ามาจับที่ เวลาจับมีดเนื่องจากว่ามีดผมมันเป็นมีดโค้งนะครับมันไม่ใช่มีดปลายตัดมีดไม่ใช่มีดที่ คมมันตรงนะครับอันนี้เป็นคมโค้ง งั้นเวลาเราจับมีดนะครับ ห้ามมาจับส่วนที่เป็นคมหรือว่าส่วนที่เป็นดวงมีด ต้องมาจับที่ด้ามเท่านั้นนะครับ เพราะส่วนนี้ถ้าเกิด ปลายมีดเราไปกระแทกหรือโดนอะไรมือเราจะโดนคมมีดครับแล้วโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ใส่ถุงมือเนี่ย ก็จะยิ่งอันตรายนะครับ ว่าแล้วก็จัดการถากเลยครับผม บากแล้วเรียบร้อยครับ พอบากแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ด้านนี้คือฝั่งที่ผมบาก ส่วนด้านฝั่งตรงข้ามนี้จะเป็นฝั่งเรียบจะไม่ไปบากนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ต้องเอาไม้เข้ากันกับไม้นะครับ เวลาที่เราเข้าตีลิ่มเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือฝั่งด้ามจอบ แล้วก็นี้เป็นไม้ฝั่งที่ผม ไม่ได้บาก มันก็จะเรียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นฝั่งที่บากก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะไปโดนเนื้อเหล็กนะครับผม พอดีไหมครับ กว้างไปนิดนึง ถ้ากว้างไปก็ จะต้องผ่าออกสักหน่อยครับ เหลาออกดีกว่า ถ้าผ่าเดี๋ยว เนื้อไม้ฉีก ได้หรือยัง ยังไม่ได้ยังแน่นอยู่ ได้หรือยังลองเทียบดูอีกครับ ได้แล้วครับผม ได้แล้วก็ตัดเลยครับ พอเราบากลิ่มได้เรียบร้อยแล้วก็เราก็ตัดเอาลิ่ม ตัดลิ่มเลยครับตัดเท่ากันกับระยะที่เราบากไว้ครับ พอตัดเสร็จแล้วก็ต้องตีลิ่มเข้าไปในจอบครับ ตีเสร็จแล้วถึงมาแต่งอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผม ลิ่มที่เราทำก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือลิ่มที่จะตีเข้าไปในจอบนะครับ แล้วผมก็จะใส่จอบเข้าไปแบบนี้ครับ ใส่จอบเข้าไปนะครับ ดูอีกครั้งครับ ใส่จอบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ พอใส่จอบเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาลิ่ม ด้านที่เป็น ด้าน ที่เป็นด้านเรียบนะครับ ด้านที่เป็นด้านเรียบ ให้อยู่ฝั่งที่เป็นไม้ แบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นด้าน slope ก็ให้อยู่ฝั่งที่เป็นเหล็กก็คือจอบนะครับ พอได้แล้วก็จัดการเอาค้อนตีตีเคาะเคาะเข้าไป ตีลิ่มต้องตีให้ตรงนะครับอย่าให้เอียง ตีให้ตรงมันจะได้แน่นนะครับ เดี๋ยว กลัวค้อนจะลื่นหลุดมือ เนื่องจากว่าถุงมือมันลื่น ด้านที่จับจอบใส่ถุงมือไว้ ส่วนด้านนี้ ถอดถุงมือเพื่อกันลื่นนะครับ น่าจะแน่นดีแล้วครับผมแน่นดีแล้วไม้ส่วนที่เหลือนี้ ผมก็จะใช้เลื่อยนะครับเลื่อยแต่งออก ให้เสมอพอดีกันกับ ให้เสมอ แล้วก็ กับด้ายจอบเลยครับผม ถ้าตัด ยุบเข้าไปมันก็จะทำให้ ลิ่มจอบเราเวลามันหลวมเราจะไม่มีตัวตี แต่ถ้าตัดยื่นออกไปมากมันก็จะทำให้ เวลาเราขุด มันก็จะเป็นรอยลิ่มไปติดดินติดอะไรนะครับก็ ตัดให้เกือบ เปลี่ยนใหม่จะใช้คำว่าตัดให้เลยจาก ด้ามจอบที่โผล่ขึ้นมานะครับเลยออกไปสักประมาณ นิดหนึ่งครับ ถ้าเกิดขุดไปแล้วมันเริ่มขยับเริ่มหลวมเราก็จะได้ เอาจอบกระแทกลงนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าให้เลยออกไปขนาดไหนประมาณ ถ้าจะบอกว่า1มิล2มิล3มิลมันก็จะละเอียดไปเนาะให้มันออกไปนิดหนึ่งพอให้เราได้ใช้ จอบ เวลาขุดไปแล้วมันหลวมแล้วก็ใช้จอบกระแทกลงได้นั่นแหละนะครับเพื่อให้มันแน่น อ้าวว่าแล้วก็ จัดการตัดให้ดูเลยครับผมตัดลิ่มให้ดูเลยครับ แต่งส่วนที่เหลือนะครับ เรียบร้อยครับผม ตัดเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ด้านบนนี้เป็นด้ามจอบส่วนด้านล่างที่เป็นสีดำๆนี่จะเป็นเข้มๆนี่คือ เป็นลิ่มนะครับเนื้อไม้ลิ่มจะสีเข้มกว่าถ้าดูแล้วเห็นไหมครับ จะมีปลายพ้นออกมาหน่อย มีปลายพ้นออกมาหน่อยเวลาที่ขุดไปแล้วถ้ามันเกิดการขยับเราก็จะกระแทกส่วนนี้มันก็จะยุบเข้าไปทำให้แน่นกว่าเดิมอีกครับผม ครับ ทำจอบทำแต่งนิดเดียวก็ พอกินเหมือนกันนะครับทั้งพูดทั้งทำด้วย อย่างนี้เลยครับเกษตรกรมันหยุด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมก็จะนำเทคนิค สิ่งละอันพันละน้อยเกี่ยวกับเกษตรกรวันหยุดหรือว่าเกษตรกรมือใหม่ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการทำ การเกษตรจอบก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันในการทำการเกษตรนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านครับ ก่อนจากกันไปผมอยากจะ แนะนำเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยคือ จอบนะครับ เวลาเราซื้อจอบ หลักๆแล้ว จอบถ้ามียี่ห้อ ผมยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ยี่ห้ออย่างในบ้านเราใช้ตาจระเข้อย่างเงี้ยครับ อย่างที่ผมใช้เนี่ยใช้ตาจระเข้นะครับ ตาจระเข้ตาเพื่อนชาวนา ตากิ้งก่าทองเหล่านี้ครับ โดยปกติแล้วจอบเหล่านี้ จะมีอยู่ประมาณ3ไซส์ ไซส์แรกใช้สำหรับการขุดตอไม้ใช้สำหรับงานหนัก อันนั้นเป็นจอบ ใหญ่ เขาเรียกว่าจอบ3ปอนด์นะครับ3ปอนด์จะมีเขียนไว้ที่ฉลากเขาด้านในหรอกครับว่า3ปอนด์แล้วก็ จุดประสงค์ในการใช้งานก็คือ สำหรับงานขุดนะครับอันนั้น จะมีน้ำหนักมากแล้วก็การขุดก็จะต้องใช้แรงเยอะสำหรับคนตัวใหญ่หรือใช้สำหรับขุดรากไม้ตอไม้อันนั้นเหมาะนะครับแต่ถ้าตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ย ถ้าจอบสำหรับใช้งานขุด ผมก็จะใช้ จอบ2ปอนด์ เมื่อกี้ผมพูดถึงจอบ3ปอนด์ใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยผมใช้แค่จอบ2ปอนด์แต่ว่า2ปอนด์งานขุด น้ำหนัก2ปอนด์แต่ว่าหน้าจอบนะครับมันจะแคบลง ที่ท่านเห็นผมถืออยู่ตอนนี้คือ จอบ2ปอนด์เหมือนกันแต่ว่าสำหรับงานถาก ตัวจอบมันก็เลยจะบางแล้วก็หน้ามันก็จะกว้าง2ปอนด์เหมือนกันสำหรับงานถากกับ2ปอนด์สำหรับงานขุดไม่เหมือนกันนะครับงานขุดจะหน้าแคบกว่า น้ำหนักเท่ากันแต่หน้าแคบแต่ถ้างานถากคือ2ปอนด์เท่ากันแต่หน้ากว้างอันนี้คือเทคนิคการสังเกตวิธีการเลือกซื้อจอบ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมานี้จะไม่รวมกับจอบที่เป็นจอบ no name จอบ no name ที่มาแบบไม่มีอะไรเลยมีแต่ด้ามกับตัวจอบมาถามหาอะไรก็ไม่มีหรือว่า ดูฉลากดูรายละเอียดก็ไม่มีแบบนั้นผมจะไม่ไปกล่าวถึงส่วนนั้นซึ่งของเขาก็มาตรฐานแบบเขานั่นแหละครับแต่ของเราสำหรับ ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรไทยเราใช้แบบนี้ครับวันนี้มาแบ่งปันเท่านี้ครับผม มาแบ่งปันเท่านี้ครับผมพูดไปพูดมาก็เริ่มลิ้นพันกันแล้วครับ เอาจบแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ